องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมการแข่งขันกีฬา เนื่องในวันรพี 2566 วันที่ 7 สิงหาคม เวลา 17:30 น.ที่สนามฟุตบอลดราก้อนโซลาร์พาร์ค นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมรับชมการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม เนื่องในวันรพี 2566 การแข่งขันฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พบกับทีมตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี วันรพีตรงกับวันที่ 7 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ผู้ทรงได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทย เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นนักนิติศาสตร์ และทรงวางระบบแบบแผนศาลยุติธรรม รวมถึงทรงจัดตั้งโรงเรียนกฎหมายขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย สำหรับผลการแข่งขันทีมตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี ชนะไปด้วยคะแนน 3-2
เชิญพี่กบครับพี่กบครับเชิญครับ